กราบขออนุญาตพระอาจารย์ทุกรูปนะครับ ขอเจริญพรคุณโยมผู้มีบุญ ทุกคนทุกท่านนะ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาต หลวงพี่พระถาวรถาวรสุโภบวชรุ่น เจ็ดพัน ตำบล เป็นบวชครั้งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งบวชปีห้าศูนย์ก็จะขอ กล่าวถึงการที่บริกรรมสัมมาอะระหัง มาเมื่อการเข้าวัดครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดซึ่งมาครั้งแรกก็ไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งใจศรัทธาอะไรแต่ว่านำผ้าป่ามาทอด ทอดผ้าป่า แล้วก็ได้รับดวงแก้วมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะดวงหนึ่งมามาบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังนี้ก็นั่งแป๊บเดียวก็ก็ได้เห็นดวงสว่างตกศูนย์ตัวตนหายเห็นแสงดวงผุดๆขึ้นมาตลอด ก็ประมาทก็ไม่นั่งตลอด ไปไล่การสนามชายแดนด้านอรัญญประเทศปี ปีสามศูนย์สองเก้าไปออกสนาม เป็นหัวหน้าชุดตอนนั้นเป็นร้อยโทไปลาดตระเวน ไปลาดตระเวนครั้งแรกไปเหยียบกับระเบิดของของฝ่ายเดียวกันที่ไปรับงานจากพลเก้ารับส่งหน้าที่ เป็นพื้นที่วางกับระเบิดไว้ไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่นั้นเขาชี้ว่าตรงตรงข้างล่างเป็นพื้นที่จุดแรกแต่จริงมันข้างบน ก็รับส่งไม่ละเอียดก็เดินลงไปสำรวจ ให้ ผู้ใต้บัญชาคนหนึ่งเฝ้าตรวจดูเส้นทางไว้ก็เดินลงไปเหยียบว่าเหยียบลงไปแล้วแต่ไม่ระเบิดตรงนั้นนะ เดินลงไปก็เดินผ่านลูกระเบิดไปหลายลูกแล้วก็ พอนานพอสมควรเนี่ยก็มีสิบเอกอนันตพรอินทรโชติเดินตามลงมาเหยียบระเบิดลูกแรก ระเบิด เป็น เอ็ม สิบสี่ ระเบิดเสียงดังสนั่นแต่ว่ามัน ดินขยายไม่ทำงานดินขยายไม่ทำงาน ชนวนตายตัว ระเบิด ระเบิดแต่นี้มัน ระเบิดมันแตกเป็นกระบี่กระบี่ออกมาแต่ว่าดินดินแรงสูงยังอยู่ ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันทำไมไม่แตกมันไม่เชื่อมต่อกัน ก็เลยเอามาเอาไฟมาจุดดินดินระเบิดแรงสูงไฟก็ติดวุบหายวับไปเลยคือเพราะสาเหตุทำไมมันไม่ติดเพราะว่า แก๊ปมันระเบิดชนวนตายตัวแตกระเบิดเป็นแสงแสงไฟกระจายออกมาแต่ว่าดินดินขยายแรงสูงซึ่งไวไฟกว่าไม่ติด มันขัดขัดช่วงกันอาจจะเป็นอานิสงส์ที่ สัมมาอรหังก่อนก่อนที่ออกเดินทางลาดตระเวนก็นี่ครั้งหนึ่งประสบการณ์ครั้งครั้งที่สองเดินต่อมาก็ เดินไปประสานงานกับกองทัพภาคที่สอง เดินไปแนวชายแดนที่เทือกเขา เขาพนมดงรักนี่แหละเดินไป ผ่านเข้าไปในสนามทุ่นระเบิดของพลพศที่วางไว้ไปเหยียบอีกสามลูกอพอเดินไปคนข้างหลังจ่าสิบเอกสุชาติเหยียบอีกลูกหนึ่งแตกดังปุ๊ใต้ดินก็บอกว่าเราเหยียบกับระเบิดแล้วนะ ทุกคนก็หยุดชะงักนิ่ง ข้างหน้าลาดตระเวนนำเหยียบอีกสองลูกแตกปุ๊บปุ๊บสองลูกเลย ก็เลยกู้ขึ้นมากู้ขึ้นมาดูเป็นลูกระเบิด ของกินแดงขนาดปินโตเขาเรียกว่าปินโต ลูกระเบิดปินโตสีเขียวใหญ่ๆเท่าฝาปินโตนะ ก็ นี่คือปาฏิหาริย์ที่ว่าที่ซึ่งเราคาดไม่ถึงว่าปาฏิหาริย์มันเกิดมี เพราะว่าช่วงนั้นก็ภาวนาสัมมาอะระหังอยู่ มาครั้งที่สองนี่ไวๆนี่ก็หลังจากที่ได้รับมา เข้าโครงการพระอาจารย์เนี่ยก็ไปไปทอดกฐินที่ที่อุบลกลับมานั่งรถ นั่งรถก็ ช่วงนั้นประมาณตีสองขากลับมามาเกือบเกือบจะถึงที่ อำเภออำเภอสีคิ้วสิบสองกิโล ช่วงนั้นเขาพยายามจะไม่หลับเพราะว่านึ่งคนขับเขาก็ง่วงนอนก็นั่งเป็นเพื่อนคนขับนั่งข้างหน้า ก่อนนั่งก็จะภาวนาสัมมาหังมาตลอดเส้นทางเพราะว่าไม่ไม่ไว้วางใจคนขับรถก็เขาเผลอหลับมันเนื่องจากอ่อนเพลีย หลับไปประมาณสักก่อนจะตีสามนี่แหละ พอตื่นมาอีกครั้งหนึ่งรถลงไปอยู่ข้างล่างแล้วรถลงลงลงคลองลงข้างล่าง ด้วยความเร็วอาจจะแหกโค้งหรือหลับในไม่ทราบ ก็รถพังหมดเลยข้างล่างล้อกระทะแตกยางแตกแล้วก็ไม่สามารถ ลากขึ้นได้ต้องใช้รถยกขึ้นมาอย่างเดียว ก็อานุภาพปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นก็มีหลายครั้งบางครั้งก็ไปเคยโดดร่มก็โดดร่มร่มไม่กลางเต็มที่ร่มมันพอนึกถึง สัมมาอะระหังหนึ่งพระนี่ก็ร่มกระกลางพึบออกมา ก็หลายครั้งเป็นปาฏิหาริย์ที่ว่าถ้าไม่ไม่ประสบกับตัวเองก็อาจจะคนไกลอาจจะไม่รู้ปาฏิหาริย์นี้ ของวิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยเป็นประมาณไม่ได้ก็ จะฝากให้คุณโยมได้ บอกกันต่อๆกันไปเพื่อความปลอดภัยและเพื่อ ขยายเครือข่ายให้สัมมาอะระหังที่ก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ได้แนะนำสิ่งที่ดีให้กับทุกคนได้ทราบครับกราบขอบคุณครับ